เห็นแค่จดไว้ใช่ไหมน่ะ
ผมลอกไว้ครับ
นั่น ไปถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกแล้ว เห็นแค่ เห็นแค่ทุจริต เอาน้ำปานะคืนมา เออ ถวายแล้วคืนมา
เต็มเลย เต็มเลย
เอารีบไปทำ ถ้าฉันแล้วไม่ตั้งใจ เอาน้ำปานะมาคืนโยมเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ผมเห็นเก่งสุดเลย
โม
ไม่คุ้มค่า ไปโย่งไป
เฮ้ย อะไรสัก เก่งขนาดนี้
เก่งหยังซากว่าหมู่ เขียนหนังสือให้มันดีๆ ด้วยเราอะ อ๋อ คนอย่ามาโยงค่ะ อะไรนะ เข้า เครา คอควาย เครา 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 แต่มันเป็นรอเรือ แต่มันไม่กระดกลิ้น ระวังถืกผ่าขาดด้วยนะ เน้นอ้วน อ้วนเฉยๆ แต่ไม่มีแรง เณรภูมิอ่ะ เณรภูมิ ทำปัญหาให้สมปัญหาหน่อย แม่ถวายน้ำปานะ 500 น่ะ ทำให้สมน้ำปานะแม่ถวายมาให้หน่อย อะไรอีก อนามาตก็สิ่งที่พระเณรจับต้องไม่ได้ไง มีอะไรบ้าง เอาข้างหลังนั่งดีๆดีๆอย่าหยอกกัน วัตถุอนามาตที่พระภิกษุสามเณรจับต้องไม่ได้มีอะไรบ้าง หนึ่งมาตุคามใช่ไหม
เป็นน่ะมาสุภาพ
อะไรที่เป็นเพศผู้เพศเมีย จตุคามรามเทศทองหยองเงินทอง อะไรต่างๆมาม่าก็ จับไม่ได้ในเวลาวิกาล ในเวลาวิกาล จับไม่ได้ตอนเวลาวิกาล
กูยังเสียงกู